โอ้ จังอีเจ้าจะบาปละเอียดตามพอมันว่า เข้าใจพี่สัมพันธ์มาเอาเนาะ ยังพอตะโกนมาจากไกลๆว่าเออหายมาแล้ว <laughs> นะครับเรื่องราวนิทานปรัมปราสนุกสนานเล่าให้ลูกหลานฟังเวลาเป็นเล่วัวกลางท้องนะครับ วันนี้เรื่องราวคนป่าจะมาเล่าให้ฟังคนยุคสมัยโบราณนะครับ เสร็จจากเก็บข้าวเกี่ยวข้าวไรเรียบร้อยแล้วกับร้อยวัวออกตองไปเลี้ยงวัวกันในท้องนะครับถึงเด็กสมัยเตเรกันส่วนมากก็จะปวดสีน้อยคนนะครับนะพี่น้องชาวชนบทเราน้อยคนที่ได้เข้าไปศึกษาต่อและก็ได้ไปเรียนต่อได้เป็นเจ้าหน้าที่ได้เป็นครูเป็นดีเป็นดีน้อยนะครับนะก็มีไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือออกจากโรงเรียนป สี่แล้วก็ช่วยพ่อแม่ทำงาน ที่ใช่ใช่ก็ช่วยแล่วัวนะครับนะช่วยแล่วัวตอนวัวออกตรงไปนุกกับเพื่อนก่อนแล้วไปเลี้ยงกับเพื่อนก่อนในตรง ก็มีไล่เจ้าต่างคนก็ต่างมีวัวกันเพ่นะครับบางคนก็มากบางคนก็ไม่มาก ที่ตัวตามตัวห้าตัวเหลวแต่ ซึ่งที่เป็นผู้หญิงนั้นจะฝึกหัดในครัวในไข่ก็เรียกว่าการหุงปลำทำกินการทำอาหารประมาณนั้นแหละซึ่งพอว่าข้าวช่วงเวลาที่ไปทางป่าทางเขาทำโลกข้าวรายนะครับนะทางป่าทำราย ทำรายทำข้าวข้าวรายนะครับคนแต่เด็กต้องการเน้นในเรื่องข้าวเป็นหลักทำหน้าเสร็จแล้วก็ทำรายด้วยข้าวรายข้าวหน้า พอถึงฤดูจะไปทางป่าทำรายก็ควายผู้เป็นพอก็ไปเล่ที่ว่าตรงไหนอีทางรายปีนี้ปลูกข้าวแต่เด็กอาจจะเป็นรายเรือนลอยอยู่หรือก็ไปเลือกที่แต่ว่าที่ราบเชิงเชิงเขาเป็นเชิงเชิงเนินมั่งเล็กๆน้อยๆ ประมาณนั้นก็ว่าเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ปลูกข้าวขึ้นดี เลือกที่ได้ที่เลือกก็ไม่ไกลจากกระต๊อบเดิมนี่ครับนะเราว่าผู้เป็นพ่อผู้เป็นผัวผู้เป็นสามีกับไปสร้างกระต๊อบไปเลยไปเชิงเนินเชิงเขาเชิงควน ก็ไปซ้อมกระต๊อบนั่นแหละก็ไปอยู่กระต๊อบสร้างป่าทำไรลูกผู้หญิงก็หุงปลำทำกินคือหุงหาอาหารทำกับข้าวได้จับจำนั่นแหละก็ไปอยู่กับพ่อที่ควนไปอยู่กับพ่อที่เชิงเขาเชิงเนินเชิงควนหนูแล้วนะเชิงภูเขานั่นแต่ก็ไปทางป่าทำไรเนาะ ซึ่งส่วนลูกชายก็อยู่กับแม่ที่บ้านเลี้ยงวัวแล่วัวเพราะว่าออกตอง ซึ่งนิทานเรื่องนี้แต่ที่ลาวก็คือ ลูกหลานเด็กๆไล่คนเลยครับนะที่ออกไปเลี้ยงวัวแล่วัวในตรง เสร็จแล้วหลังจากเก็บรอยวัวตอนวัวออกไปกินหญ้าข้าวคุ้งกับเพื่อนก็แล้วก็มานั่งใต้ต้นว่าริมปลวก จึงมีตาแจ้งเป็นผู้รักผู้ใหญ่แกก็มาแล่วัวเหมือนกันแต่ว่าแกก็อายุมากเลยอาชีพของแกก็คือเลี้ยงวัวกับลูกต้นยาสูบเอาขี้วัวไปใส่ยาสูบกว้านยาสูบมาไว้สูบเองเลยกับแบ่งจำหน่ายมั่งหรือจะไม่แต่เด็กพอได้เลี้ยงครอบครัวได้แล้วครับ ถึงพอเวลาตอนบ่ายๆบ่ายสามบ่ายสี่ตอนมันก็พาวัวออกมาในตรงให้กินหญ้าให้เลี้ยมหญ้า ถึงกะตอนหนังควาวก็มานั่งอยู่กับเด็กๆลูกๆหลานๆแล้วก็ถึงลูกหลานว่าตาแจ้งตาแจ้งมาเลยนั่งก็เลยเรามาท้าเลยวันนี้จีคว้างนิทานเลยตาแจ้งลาวตาแจ้งกับโกมแต่ว่าเออเออเดี๋ยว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 ตอนตรงนี้ก่อนอย่าให้มันเข้าในปากกล้วยก็เดี๋ยวหัวจะกินกล้วยก็จะจามมันเอาเบี้ยเรา เสร็จเลยก็ตาแจ้งก็เสร็จแต่ตอนหัวออกอย่าให้เข้าไกลปากกล้วยนั่นตอนไปตากควายเอิญแต่อยู่กับพวงมันนู้อะไรก็เดินล้อมมาถึงหนังเด็ดตายว่ากลางปลวกนั่นเลยก็เด็กแก่ๆลูกๆหลานๆนั่น ตอนนี้ก็วันกลอยกับบ่ายสามครึ่งไปกันนู่นเลยเลยนะ ร่มดีเลยนะแต่ตอนว่ากันดิก็มานั่งตกกับบ่อยกันลูกหลานว่าอ่ะกินมากละไหมละตาแจ้ง ลำกินไปตอนหัวอยู่นี่แล้วไม่ได้กินมากที่กินมากก่อนเลยแต่ไงบ่าวว่าอ่ะเอามาเลยเดี๋ยวผมมีย่นหน่อย ตาแจ้งไงกินมากแกก็ต้องย่นมาก กินมากย่นวันไม่ค่อยดีวันนั้นแหละเนาะ <laughs> ตกลงกะส่งยำมากให้ไอ้บ่าวไอ้บ่าวเอาไปถึงกะหยิบเบ็ดไก่หยิบมากออกมาแล้วก็มีเม็ดมากที่ว่าตาแจ้งหยิบไว้แล้วที่ย่นย่นหนึ่งที่จะกินมากย่นนั้นนะกับกาคือจ่ายมากมากมากลงมากพ้นมากน้อยนึง สมมติว่าแบ่งเซก็ต้องจ่ายหนึ่งในเซนั่นเลยที่ไปย่นไปทีม ที่หนึ่งคำหนึ่ง แต่ว่าลักษณะการย่นมาก็หมายถึงว่าไม่ต้องพาสีเลยถ้าพาสีใส่ว่าต่างซุ้งกันที่ทีมอยากเขาก็ใช้ว่าเอาเบ็ดใจขีบมากนั่นเลยมาขีบต้อยต้อยเป็นชิ้นบาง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 กะประมาณว่าได้หนึ่งในสีของพ้นมากมากกันเลยของพ้นลงมากันเลยกะตั้งไว้ หยิบใบพลูมาใบหนึ่งสะบัดน้อยๆเลี่ยใหญ่ติดแมงติดยาเลยนะแล้วก็ถึงไปลวงตลับปูนมาต้นหมากจะเป็นปูนแดงจะเปิดรับปูนแดงก็มีไม้เลียดอยู่เลยตาในก็หยิบไม้เลียดนั้นควับหมายถึงเลียดปูนแดงใบปลายควับกันนะใบพลูเลยก็ม้วนม้วนใบพลูก็ บอกย่นนั่นคอก่อนนะครับขอขอสักคนเดียวยาอยู่ใน ก่อนที่จะใส่ใบพลูลงไปนะ ใส่ใบพลูใส่หมากซอยลงไปแล้วก็ คนแต่แรกก็จะมีเปลือกเวงนะครับนะเปลือกเวงหอมๆอย่างลาวคนป่านี่ก็ไม่แน่ใจว่ามีสรรพคุณอะไรมั่งแต่ที่รู้ๆก็คือว่ามีความหอมแล้วก็แก้ ลมอะไรประมาณนี้นะแก้ลมแก้ตองอืดตองมือ เปลือกแวงนี่ได้มาจากต้นแวงในป่านะครับนะก็เรียกว่าต้นแวงต้นแวง ที่แถวที่อื่นก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกอะไรอย่างลาวคนป่านี่ก็ไม่ได้ไปค้นหาข้อมูลที่ว่าต้นแวงนี่หมายแวงนี่เปลือกแวงต้นแวงนี่ คือทางเมืองก็ว่าปลือแต่ว่าบ้านๆก็เขาเรียกว่าต้นแวงเปลือกแวงไปเอาเปลือกแวงหมายถึงก็ทำความสะอาดอะไรไว้ในยำเหมือนกัน เวลาตำมากตะบันมากกันก็ใส่เปลือกแวงแล้วมันน้อยๆเลยกันทีมตำตะบันมากจนว่าเนียนแล้วนะครับนะ เนียนเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ตาแจ้งเรียบร้อยแล้วอันนี้เนียนแล้วเอ้าทรงบอกยนตะบันมากลงไปตาแจงตาแจงก็ล่วงไปยิบไม้ทุงดันนะครับนะคือมันมีลาเลยไม้อันนึงไว้ทุงดันนะ ยิบไม้ทุงดันมาถึงก็แย่งกระตั้งรูดใต้เลยก็เอามือกุมคว้าตาบนหัวเดี๋ยวมันก็ปลาตาลุดลุกเล่นไม่ได้ลาวเอามือกุมไว้เลยก็ ตกลงบนดินได้แข็งแข็งปอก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 ของสามที่กระดันมันรวมรุดขึ้นมาเลยครับนะตัวบอกยนต์นี่ส่วนมากก็คือคูนมันเอียดดาปากมันท้ายพอทำดันใส่ลงไปเลยเวลาตุงพอเรือนอะไรกับมันขึ้นหายปานนั้นเนี่ยเนาะตอกสองสามที่ในพื้นกระดันรวมถุงลุดลุดออกมากะตาแจงกับใบเอามากในตาบันตำเหลวนั่นกับปลาไส้ในปากวับเข้าไป ดูดน้ำมากนั้นกลืนไปกลอกนึงเลยหืม ตาแจงวะดูที่คว้างเลยเลย บัวเด็กๆมาตามใจตาแจงนี่ตาแจงกินลาวอย่างไรก็เราก็คว้างพี่อย่างที่ลาวเลยก็ลาวนะเด็กๆว่านะคือเด็กก็ได้ว่านั่นแหละกำนันเด็กแต่เด็กแต่อยู่กับไม้แล้วก็ไม้ไปนั่งตรงแล้วหัวกะ นี่รับตาแจงลาวนี่ด้านในกว้าง ขนาดกันลาวเรื่องตาเฉยกันนะเด็กว่าได้ได้ครับเดี๋ยวนั่งกว้างกับเด็กๆกันนั่งคัดมากลมกับมือเต่าก้างมั่งมือเต่าไปตากันลังเอ็นตัวมั่งเหลวเตะเลยนะนั่งฟังตาแจงลาวนิทาน ตาแจงว่าการเรื่องเล่ามันมีอยู่ว่าตาเฉยนั่นยังลูกเราคนหนึ่งคือชาบ้าพลอย ลูกสาวชาบาพลอยนั่นพี่เพื่อนเป็นยังน้องๆสงครามคนอยู่บ้านซึ่งตาเฉยนะพาลูกสาวชาบาพลอยไปโยกวนไปทางป่าทำลายจิบโลกข้าวเราว่าธรรมชาติของคนโบราณแต่เลยกันลูกบ่าวๆลูกชายชายก็เลยว่าอยู่ตรงเหมือนที่เลี้ยงไอ้กว้างเหล็กเดียวนี่เลย ซึ่งก็ถ้าว่าพอไปทางป่าทางสวนที่ควรเผื่อว่าที่ทำลายโลกข้าว ตาพาลูกสาวไปไหว งูข้าวมังห้าปักอะไรมังปนี่เลยนะ แต่พอลบมาแต่น้อยๆเลยก็ได้กินพลังผ่อนไม่ผักอยู่ทำอยู่ละตาใจก็เหมือนเลยฝ่ายไอ้สาวชาบาปล่อยนี่ไปอยากสั้นๆไว้ชาบาเลยนะฝ่ายสาวชาบาประโยชน์ควรมันก็ไม่ใช่ต้องไปทางไปได้เลยกว่าวน้ำตักเสื้อผ้ามังเราว่าน้ำก็ทำหน้าที่ทางทางลำต้านเลยอ่าพักอ่าโน้มใหม่อะไรมาพอนี่เลยเก่งเลี้ยงเก่งไรก็ว่ากันไป โอ้ไปทางป่าเนื้อๆแล้วมาอาบน้ำอะไรก็ได้กิน ถึงไม่ไกลแต่น้ำตาใช่นั้นก็มีอยู่น้ำนึงกันลาเลยน้ำนั้นนั้นเป็นน้ำหนาพิมพ์ กับไอ้บ่าวสัมพันธ์หนาพิมพ์กับบ่าวสัมพันธ์นี่หนาพิมพ์เนี่ยเป็นแม่ไม้ถึงก็ไปทำสวนเลี้ยงวัวอยู่ที่ขั้วนนู่นเลย ที่เคเคกับว่าอาใช่ไปทำน้ำที่ทางป่าทำไรเนาะจะหางกันไม่ตาใดเลยนะกูกันพอได้ยินน้อยๆเหล็กสมัยก่อนพอหนาพิมพ์ไปทำไปตรงนั้นก็คือก็ไปทางมาเลยกับโลกเปล่ามั่งโลกตอนนู้นตอนผลไม้ถึงกระติกว้างล้านนั้นก็เลี้ยงวัว ก็ไปเลี้ยงวัวอยู่นั่น หน้าพิมพ์มีไม้หน้าแกก็ไปเลี้ยงวัวทำสวนทำข้าวรายสองคนลูกบ่าวแกลูกบ่าวแกคือตั้มพันตั้มพันนี่ก็เก่งนะครับนะเป็นเด็กกำพร้าแต่มันก็ทำเป็นพี่ สร้างป่าทำรายช่วยทีมซักแท่งซักให้แม่มันนำรายก็ทำกินอยู่พนันแหละโยกวน ซึ่งไอ้บ่าวสัมพันธ์นี่ก็มันชอบเลยไอ้สาวชาบานี่ไอ้บ่าวสัมพันธ์ว่าเอ๊ะผมนี่ชอบน้องสาวชาบานี่นัดไม่เลยตั้มปลือเดียวมาตั้มเมียนี่คิดอยู่ไล่เบื่อเลยแต่วันนั้นก็วางแผนว่า ช่วยทางป่าตาใจวะก็ได้ไปได้ไม่เลยก็ได้พบได้จีบลูกสาวแกมังไอ้บ่าวสัมพันธ์กับไปช่วยทางป่า ตาใช้ทำไรนั่นเลยไอ้บ่าวทำพันมาอยากลุงใช้เอ้นะอ่าลุงใช้เลยนี่นี่อีทางทักสาวดอยปีนี้ทำไรมั้งไหมลุงใช้ว่าเอ๊ะว่าอีทำไม่โอ้ยมันกันแล้วนะแต่พอได้เก็บข้าวไหวได้ไม่ได้ก็ได้กินข้าวไรนวลนวลหัวมั้งนี่แล้ววันนี้วันที่ทางตรงนี้เสียงนี้มาเทียมไปตรงนู้นเลยขนาดเดี๋ยวผมช่วยทางมากันกันนะแต่ผมมาช่วยทางนี่เนี่ยผมพาปลามาเลยแต่เลยบ่าวทำพันกับช่วยทางทางซับซับควันควันเดี๋ยวจะ ลามไม่กินไม่คุ้มลุงใจเหรอ ลุงใจพาหินมาไหมเดี๋ยวผมไปหลับมีตะกี้ให้พ่อได้คมคมก็ดอกปั้นกลองกลองมือตะกี้แล้วไม่เจ็บมือแดง ตาตาใจลุงใจว่าเอ๊ะ กูไม่ได้พามาที่อะไรนะกูหลับมาตอนแรกเลยกกูมาพลังพรหินอยู่แต่นู่นเลยแต่น้ำถ้าจะหลับก็ไปหลับแต่น้ำนู่นเลย เดินลงมาแต่น้ำนู่นแล้วแล้วใครยั่งแต่น้ำ อีสาวชาบามันย่าง ลุงใจลงไปเอาไว้ที่แต่ผมได้หลับนี่แหละที่แกช่วยทาง กูขี้การลงเวลามึงลงไปเอาเองแหละมึงลงไปหลับเองแหละ อยู่ตรงไหนเนี่ย บ่าวทำพันถาม ลุงใจว่าจะมึงไปถามอีสาวนู่นเลยว่าให้มันเอาไว้ ขนาดเดี๋ยวลงไปหลับนี่ก่อนเนาะ ตาใจลุงใจว่าเออไปแล้ว เป็นไรแกบ่าวทำพันเดินมาตอนนึงพ่อว่าให้หลังแต่ตาใจก็อมยิ้มกูวางเป็นอันนี้จะได้พ้นไหมวะ นี่ก็ใจนะคำนะ ซ้ำพันก็เดินไปย่างไปย่างไปย่างเดินลงมาถึงเป็นนำจะว่าเออจะบ่าวว่าใจพี่พัน ลุงใจว่าให้พี่มาเอาเตอร์วะ จะบ่าวว่าเอาอะไรอะพี่เอาเตอร์นั่นเลย เอาพลื้อล่ะพอก็ให้เนาะจะบ่าวตาม ลองโกไปตามเล่ตาเล็กเดียวนี้เลยลุงใจให้พี่ลงมาเอา สาวจะบาโกตามมาพ่อ ยังดังไกลๆพ่อ แต่ลุงใจตาใจว่าเออให้มาแล้ว เพราะว่าลุงใจตาใจรู้อยู่แล้วว่าให้ไอ้บ่าวตั้มฟันนี่ลงมาหลับมีปลาที่ว่าถามว่าเอาหินเอาอะไรปะนี่เลยฮะ ยังไงบ่าวตั้มฟันว่าเออนั่นแหละได้ยินแล้วไหม แต่สาวจะบาก็อมยิ้มอายๆก็หันหลังอายก็เดินเข้าไปในบ้านหันลบมาเล่ทำตาหวานๆตั้มฟันพ่อเห็นปันนั้นได้ท่าแรกท่านี้เดินตามขึ้นไปบนน้ำนู่นแล้วเนาะบนกระต๊อบนู่นแล้ว ปิดตูซะเลยกับตำมาน ตำฟันกับตำมานกับน้องจาบา น้องจาบาก็เป็นสาวใหญ่เล่รู้เรื่องเลยกะถึงแม้ว่าจะไม่เคยที่กะตามประสีภาษาไปเลยนะครับนะเซ็ตเรื่องเซ็ตราวเบาตำฟันตำหานเซ็ตเสียบเรียบร้อยแล้วแต่ถึงเดินออกมามีดอกจานหนึ่งตามมีน้องจาบาว่าน้องจาบานี่หินหลับมีอยู่ตรงไหนเนาะน้องจาบาก็หยิบหินหลับมีที่ตั้งตรงกลางช่องตัวมาตั้งง่ายไอ้บ่าวซ้ำฟันกับหลับมีดสู้ไปสู้มาจนคมกริบ งั้นไปบอกน้องจ่าบาว่าน้องจ่าบาแกวิ่นไว้เนาะจ่าบาก็ยิ้มอายๆกะทีนึงซ้ำฟันก็เดินลงตะยางตะยางตะยางใบใจก็ยิ้มยิ้มตรงแล้วมีความทุกข์เลยกูบรรลุเป้าหมายเลยอย่างนี้ต้องได้กูเน่นเน่นน้องจ่าบานี่ ไปในเสียอะไรกับปันนี้แล้วเสร็จเลยก็ถึงปฏิตาใจ ตาใจลุงใจว่าอะไรใจได้รับมานานจัง มีดมันทำตาอยู่เวงลุงใจเออกระแต่งตาอยู่นึงเออกระเหลี่ยมไปตรงนี้กันนะ ไอ้บ่าวสัมพันธ์ก็ช่วยทางลุงใจจนว่าตามเป้าไม้ที่ตั้งไว้ตรงนั้นเลยหมด แต่ทางเส้นเล็กกับผมก็ลบได้เลยลุงใจเนาะเออเออไปแล้วกันนั้น เส้นเล็กไอ้บ่าวสัมพันธ์ลบเอาคิ้วกูคุยกูคุยกูคุยบายใจลบมาถึงแต่น้ำแต่บ้านเนี่ยแต่แม่พิมพ์ แม่พิมพ์แต่ว่าไอ้ไรวะมึงมันนี่บายใจจังไอ้บ่าวไอ้สัมพันธ์ไม่แรงไรยิ้มเอามีดปลา เก็บดับเลยก็ลงไปอ้ำน้ำ ไว้ตาใจลุงใจนี่ก็เหมือนเซ็ตจากนู้นก็ลงลบมากะตั้งมีดปลาเก็บมีดปลากับพลัดพาลงไปอาบน้ำเหมือนกันเสร็จแล้วก็ขึ้นลบมาก็กินข้าวรับประทานอาหารเลยเนาะ กะคำนั้นก็ จุดที่ตายเดียวนึงใหญ่ปลังที่ตายนอนเลยอีสาวก็นอนอยู่มุมนึงลุงใจตาใจนอนอยู่มุมนึงจัดพ่อว่าดึก อีสาวจะบามันคลายขึ้น ว่าแล้วคนไม่อ่อนโตพอโตก็ถึงกับมันคลายพอว่าคลายขึ้นนั้นก็จัง <laughs> เย็นได้ปะเนี่ย ลุงใจตาใจตื่นมา ใช่อีสาว ทำตาจีคายผมเย็นเย็นร้อนร้อนจู่โจ้นี่ได้จีคาย แล้วมึงไปกินอะไรมึงไปไหนก็มั่งละวันนี้ไม่นี่ผม อะไรไปเสีย แต่ตาใจก็กดกดตาก็รับเกิดมาหัวรุงกับอีสาวมันคายแรงแต่ว่ามันคายมันขึ้นแรง ลุงก็ตื่นขึ้นมาจุดตายขอบนั้นเลยก็เล่นอนทานอยู่ มันคือคายมึงมันคือจะเป็นคายป่าเลยซะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขนาดเนี่ยท่านให้ลุงเดี๋ยวคุณจะไปหาแกนขี้เล็กแกน ขี้นิ่นต้นขี้นิ่นมาต้มก่อนกันนั่น เสร็จเลยก็ตาใจก็มันทำในหลังหน้าได้ดีที่ก็ช่วยมีปลาลงไปถึงเล่ติดต้นขี้เล็กกระเทียงแกนขี้เล็กมานิดนึงเลยจะไปเคียงแล้วขี้นิ่นขี้นิ่นต้นขี้นิ่นมานิดนึงก็เอามาถึงก็ต้ม ต้มอยู่นานจนว่าออกน้ำสีแดงเนี่ยเลยเนาะ เลือดเต็มทีเลยก็เอามาตั้งในยิน ซึ่งในระหว่างที่ว่าน้ำยาต้มดีนั่นเลยตาใจตามาใจอย่างพันผือไอ้ได้มึงไปกินไอ้ได้พิษก็มึงเลยลูก กะอีสาวจะบ่าว่าใช่ฮะพอที่เขาให้ที่สัมพันธ์มาเอาเราอีสาวจะบ่ามันแรงจังเลย ถึงกับลุงใจตาใจว่าอะไรวะเอาอะไรวะ เบื่อเราโกไปถามพอแล้วพอว่าให้มันเละ แล้วมันเอาอะไรมึงไง แต่ที่สัมพันธ์เอาเรานี่เลยพออ่าบักกูจ่ายให้มันลงมาเอาหินหลับมีด เนาะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวมึงขายกับรอยนี่เลยกันนั่นเนาะไอ้ท้าวจะบาไม่แรงเลยนี่นะ ลุงใส่ตาใจกะหยิบโมต้มยาดินน้ำยาต้มใส่ลูกปลอกคูดเวลเลยนะปลอกกินน้ำมันแต่เด็กก็กินน้ำกับปลอกกับชั้นไม่ไก่ยั่งครับปลอกของห้าหายกะลาปลอกกันกะลานั้นกินน้ำใส่กะลาตรงนั้นกินยาใส่ก่อนเลยกันนะเดี๋ยวกูจะไปธุระแต่เดียว ลุงใจตาใจกันหลังหน้าหลังตาสั้นเหล่หนุ่งผ้าทุ่ง ใส่เสื้อผ้าสักมันเอวแบกมีดลากะเดินร่อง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 ไปนู่นเลย บ้านหน้าพิมพ์ไอ้สัมพันธ์นู้ <laughs> โอ้ถึงไปถึงก็น้องพิมพ์น้องพิมพ์ ตาพิมพ์อ่ะ ใส่ละพี่ใจ ในไอ้สัมพันธ์ล่ะ ไอ้บ่าวสัมพันธ์อยู่ในบ้านในน้ำเลยกันหนังตัวตันเลยอ่ะจะตาเลยกูไม่ดูเรื่องอะไรเลยวันนี้นู่ ลุงใจแบกลามาเลย จึงกันน่ะพิมพ์เจ้าพิมพ์แม่พิมพ์ว่านู่นนั่งในบ้านนู้ แต่ลุงใจว่าถามเลยที่มันไปทำอะไรอีจาบา นูคายขึ้นกูต้มยากินเล็กเดียวดอกทำพันพือ ใช่ นั่นนะ แดงหยาบหยาบไปกินนะ จึงกับแม่พิมพ์ว่าแล้วมึงไปทำอะไรน้องละไอ้สัมพันธ์ สัมพันธ์นางหนึ่ง อ่าลุงใจว่าบอกมาทำไมบอกกูควันคอหักมาแต่เดียวนี่ ผมชอบน้องก็จริงๆลุงใจเออผมไม่ได้เจตนาที่แกล้งที่ไรแต่ผมชอบน้องจริงๆมึงชอบน้องจริงๆใส่แม่แมงไปเล้งไปคุยก่อนล่ะ สัมพันธ์นะผมกลัวว่าลุงใจจะไม่ให้ เออก็แล้วไปซะแล้วกันนั่งก็จะได้แมงมันจะได้ตกต้องใช่ ไอ้นุกคายกระโดดบังสุบจะพุ่งแต่ไรขึ้นมาลำบากไปปากหน้ามันจะได้เรียบร้อยแต่นะ ที่น้องพิมพ์มันก็จะได้เรียบร้อยเจ้ะ กูก็ตกที่ไม่หมากไม่ไม่ไรแล้วมึงก็จะได้ตามประเพณีแต่สักเรื่อง แต่เลี้ยงข้าใจเลยกูลบเลย แต่ลุงใช้ตาใช้หันหลังลบ สุดท้ายปลายมือก็หน้าพิมพ์ค่ายหัวร่องตัว แล้วก็ไปไหว้ทำพิธีถูกต้องเรียบร้อยก็ไอ้ซ้ำฟันกันน้องจะว่าเพลยก็ได้โยมีหลงมีร้านเต็มบ้านเต็มเมืองดอกเลยนะเออนะครับ ตาแจงว่าก็จบแล้วนะเอารักเรื่องพ่อวันนี้